ทำร้านอะไรนะเฮ็ดร้านอาหารตามสั่งผมก็เฮ็ดมาแล้ว เปิดร้านเช่าชุดเช่ารองเท้านี่ผมก็ทำมาแล้วนะจริงๆผมไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟัง นะครับ อืมที่ที่ที่เป็นกิจการของตัวเองแต่แต่ก่อนก็คือไปรับจ้างนะไปเย็บหมอนเย็บสาดเย็บเสื่อเย็บอะไรนี่ก็คือไปรับจ้างแต่ว่าพอมาเป็นกิจการของตัวเองคือเปิดร้านร้านซักผ้าหยอดเหรียญ ทำร้านอาหารตามสั่งนะครับแล้วก็มาทำร้านเช่าชุดเช่าอะไรนี่ก็เคยทำมาก่อนนะ น้องๆที่อยู่ใน แวดวงเนี่ยเขาก็จะค่อนข้างรู้จักสารคามกาฬสินธุ์อะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมก็จะถ้าเวลาที่เราทำอะไรที่มันเกินตัวมันก็จะหนัก แล้วก็มันมีก็จะมีหลายๆช่วงที่เรามีความรู้สึกว่าคือผมที่แน่ๆผมเป็นคนบ่เปรียบใครร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมเป็นคนไม่เอาเปรียบใครแล้วก็ทำมาหากินยืนด้วยลำแข้งของตัวเองนี่มาตลอด แล้วทีนี้มันก็จะมีบางช่วงที่เราแบบบางทีตามใจคนอื่น ตามใจคนอื่นตามใจแบบอ่ะอย่างเช่น การแสดงเนี่ยเอาอย่างเฮ็ดเฮ็ดวงนี่เนาะ เขาตามใจคนอื่นอย่างก็ถือใจคนเอาไปเอามาตัวเองมาหนักตัวเอง อืมมาหนักตัวเองแต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าทุกอย่างห้าสิบห้าสิบจะพอดี มันต้องมันต้องเสมอเราเราต้องเอาตัว เราต้องเอาตัวเองไว้ด้วยนะต้องดูตัวเองด้วยว่าเราโอเคไหมเราแฮปปี้ไหมกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราได้รับหรืออะไรต่างๆบางอย่างเราพูดเราไม่ต้องเก็บไว้ได้ไหมเขาบอกไปเรื่อยแต่บออย่างสินะครับ เออมันถ้าคิดแบบนี้จริงๆมันมันก็มันก็ชีวิตมันก็ดีขึ้นเนี่ย แม่นว่าฮะมันมันบ่ได้มีอย่างซับซ้อนหรอกผมก็เป็นคนที่ไม่ใช้ชีวิตยากผมเป็นคนบ่มักความยุ่งยากบ่มัก บ่มักอีหยังที่มันพิธีรีตองหรือบ่มักอีหยังที่มัน เอ่อ เขาเรียน เขาเรียนมาอย่างไร เป็นคนที่เข้าถึงเข้าหาแล้วก็คุยง่ายๆทุกอย่างทั้งเรื่องงานเรื่องอะไร บ่มัก action บ่มัก keep look จังซี่แหม ที่จริงอ่ะมันยากบางเทื่อมัน <laughs> มันยากชีวิตบางเทื่อมันบ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังให้มันยากปานนั้น นะฮะก็ง่ายๆอยากกินอะไรเราก็กินอยากทำอะไรเราก็ทำอะไรประมาณนี้ฮะแต่ก็อยู่ใน ทำในสิ่งที่มันไม่เสี่ยงกับการที่ทำให้เรา ไม่ดีแต่สุดท้ายแล้วชีวิตมันบ่มีอย่างแน่นอนอ่ะ คือเหมือนที่พระท่านเทศน์นั่นแหละบอกว่าไม่แน่ไม่แน่สักอย่างไม่มีอะไรแน่สักอย่างเลย
บ้านบ้านเมืองมันมันมันคือ เอาประตูบีอะ มันก็อ่านได้ไหม แต่มันก็อ่านได้อยู่มั้ง ถูกอะไร อะไร
มีแพ้กี่บอลนี่ลูก
กับกำลังค่ะ
โอ้ย
นะคะ
อ่านคอมเมนต์ก่อนนะ
มันอ่านเมื่อเจ้าเลี้ยวก็เห็น
เราต้องให้เจ้าของโอเคทำดีชีวิตก็บ่ได้ยืนยาวปานนั้น
อันนี้คอมเมนต์ใส่ อีกหนึ่งหนึ่ง อ๋อไป อันนี้ก็วันนี้ก็ไล่
มันเป็นธรรมชาติของคนแหละทุกคน
ไม่ว่าควร
ใครๆก็ใฝ่หาสิ่งที่มัน สบายใจ
ไม่รู้
เงินเงินคือพระเจ้าแต่ว่าข้าวเลี้ยงชีวิต คำนี้ถ้าคนที่ ไม่ได้คิดอะไรนี่ก็จะคิดว่า เรามองว่าเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญไม่ใช่ครับ คำว่าเงินคือพระเจ้าข้าวเลี้ยงชีวิตหมายถึงว่า
ใส่บนมาใส่ แต่ว่ามันใส่ดี
ถึงเงินจะเป็น
หนึ่งสอง
พระเจ้าจะให้อะไรหลายๆอย่างแต่สุดท้ายเราก็ต้องพึ่งข้าวนะ
บนล่างคือ มันเป็นว่าถูกอะไรสีใดด้วยไหม
เพราะว่าเขานี่เลี้ยงชีวิตข้าวก็เป็นสิ่งที่เราจำเป็น ที่มันขาดไม่ได้ มีเงินเยอะๆแต่ไม่มีข้าวกินมันก็ตายเออ ฉะนั้น ตรงนี้เขาจึงเป็นอุปมาอุปไมยเปรียบเทียบว่า เราอ่ะ
เออ
อย่าไปโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเส้นทางที่มันเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้ชีวิตเรา
มันมี
ยืนหยัด
ที่เราอยู่
ยืนอยู่
อันนี้นี่ตามอันนี้ว่า
ล้วนแต่สำคัญแม้แม้กระทั่งจุดเล็กๆก็ตาม
อันนี้ที่แบบ ก็ถึงว่าเริ่มที่ที่เดียวที่ของเรา
นะครับอันนี้คือความหมายของเงินคือพระเจ้าแต่ว่าเขาเลี้ยงชีวิต
แก ไม่มาละแต่ตอนนี้มาแพ็คไปเรื่องเราก็ไม่มีแล้วโอเคเอาไป
โอ้ยไปนั่งไว้แสบๆอยากตอนนี้นี่ คันใดไว้จะแก้วหนึ่งนี่ก็สิเว้า คล่องกว่านี้อยู่ พี่ก้อยจัดให้ดูนี่
เข้าไปซี่ใส่
เย็นนี่เนี่ยไปนวดนวดผ่อนคลายนะครับโฟกัสที่คุณก่อน
อยู่ทางใน เมื่อเรา
อย่าถามหาอย่างอื่นครับผมขอบคุณครับคนนี้กันถามมาไปหาลูกหาเมียที่เจ้า
อันนี้มันดี
เออนี่ดิ
โอ้มันบอนดี
มีคนมาตอบแล้ว
เออ นี่ดี
เรื่องนั้นนะผมก็คิดว่าผมพูดไปแล้วนะในในส่วนของผมแต่ผมก็ไม่ได้มีอะไรจะพูดแล้ว
กิน น้ำ
ก็ตามนั้น
น้ำก็ต้องแพ็คแล้ว น้ำก็ต้องแพ็คแล้วก็
แม่ส่งกำลังใจให้นะลูกขอบพระคุณครับแม่เกษราติดตามบอยมาสี่ปีเป็นคนขยันสุดๆผู้ชายคนนี้ขอบพระคุณครับเราไม่ใช่ญาติไม่รู้จักกันแต่รักบอยรักยายสวยรักแม่แตน เสียดายยายอยู่ คันแม่น ตะกี้เพิ่นบ่ทันตายเนาะยามผมขายของสิมันก็สิมานั่งข้างข้างเบิ่ง เบิ่งเฮา <laughs> ช่วงโควิดแรกๆก็พายายจริงๆทุกคนมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่ามันจมมากๆเลยก็คือช่วงโควิดมาแรกๆแต่ตอนนั้นผมก็เหมือนกับสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรได้แล้วแหละแต่ว่ามันอยู่ในสภาวะที่ เพิ่งซื้อเครื่องเสียงใหม่เพิ่งซื้อรถบรรทุกใหม่ที่ยังมีภาระอยู่สองคันเนาะแต่พวกอื่นๆก็เคลียร์ทุกอย่างไปแล้วก็ซื้อสดส่วนมากก็ซื้อสดนะแต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นรถมันเป็นรถมือสอง มันเป็นรถมือสองอันนั้นคือผมจ่ายสดแต่มันมีรถใหม่อยู่สองคันแล้วก็มีเครื่องเสียงนะซื้อเครื่องเสียงแสนนะครับ แล้วมันมาเจอโควิดอืม แต่ตอนนั้นก็มีทีมีอย่างแบบหลายแต่ว่ามันก็ขายบ่ได้เลยพอมันขายไม่ได้มันก็ เฮ็ดจังไดดีวะแล้วลูกน้องก็มัน toxic อะลูกน้องก็มาทยอยขอกลับบ้านขอกลับบ้านขอกลับบ้านแล้วทีนี้เราก็ได้แต่ฟังข่าวว่าเอ๊ะวันไหนมันจะมีแสงสว่างปลายอุโมงค์ อืม ก็ทยอยขายทองตอนนั้นมีทองเก็บอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท เก็บทองมาตั้งแต่สมัยบาทละเก้าพันกว่านะครับ ก็มาทยอยขายเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงเอามาจ่ายค่า ค่าน้ำค่าไฟที่บ้านเพราะว่าตอนนั้นคือไม่มีรายได้เข้ามาเลยมีแต่เงิน YouTube กับเงินเพจที่เราทำมา ตอนนั้นมันก็ไม่ได้รายได้หลายเนาะได้เดือนละประมาณ สองสาม หมื่นซึ่งรายจ่ายตอนนั้นตายตัวเลยคือต้องส่งแบงก์ประมาณเดือนละห้าแสนต้องอยู่ประมาณร้อยกว่าบาทก็ขายทีละสิบบาทตอนนั้นขายได้สองหมื่นสามเอง อืมขายทองได้สองหมื่นสาม เออแมนสองหมื่นสามสิบบาทแหละขายขายทีละสิบบาทสิบบาทก็ได้รอบละสองแสนกว่าสองแสนกว่าไปไปโปะไปโปะพวกนี้ คนที่เนี่ยผมคนที่ฮิวใจที่ทำให้ผมลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งได้ก็คือยายสวยนะ คือยายเฮ็ดอ่าปลูกต้นไม้แล้วก็ร้องรำทำเพลงของเราไป เออเขาก็เลยมามีความคิดว่าจริงๆแล้วแต่ก่อนเราก็ยังไม่มีอะไรเลยเราก็ยังผ่านมาได้ เขาก็ยังเฮ็ดเขาก็ยังสร้างมันขึ้นมาได้แต่ว่า พอมาเจอโควิดเอาอย่างน้อยชื่อเสียงเราก็มีแล้วความความมั่นคงในของวงนะครับคือคือมันกับตอนนั้นก็ตั้งวงไม่ได้หาหกปีแล้ว แล้วทีนี้ก็ อาอย่างน้อยถึงไม่มีเงินที่จะลงทุน เราก็มีอะไรที่ถ้าสมมติว่าโควิดมันหายไปจริงๆมันเปิดทางให้เราได้แสดงทำมาหากินอีก เราก็ไปกู้เลยที่เราก็มีเขาก็ไปยืมไปกู้ไปอย่างมากก็ได้เริ่มต้นตอนนั้น เริ่มต้นตอนตั้งวงแรกๆเราแทบจะไม่มีอะไรเราก็ยังเริ่มมาได้ แต่มาเริ่มต้นใหม่ในช่วงที่เราเจอโควิดอย่างน้อยเราก็มีชื่อเสียงมีความเชื่อมั่นจากคนที่จะจ้างเราแล้วแล้วเราก็มีอะไรต่างๆที่มันจะเปลี่ยนเป็นเงินมาได้ ทำไมเราจะเริ่มไม่ได้ก็คิดแบบนั้นนะลูก